สื่อครั้งแรกของทีมนักแสดงของทีมของเราแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ใช้ที่นี่มาเป็นการเปิดตัวย่อมๆนะครับ เพราะว่าตัวแฟนๆนิยายเองบวกกับแฟนๆซีรีส์เองก็จะได้มาเจอกันแล้วก็มาพบปะกันอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากตัวซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรักด้วย วันนี้ happy มากแล้วคิดว่านักแสดงทุกคนกับทีมงานทุกคนก็ happy ที่ได้มาเจอแฟนๆในวันนี้ครับ
จริงๆเราแค่ปล่อย trailer ไปก็คือแบบว่า feedback ดีมาก เป็นยังไงบ้างคะแบบเริ่มกดดันแล้วไหมคะ
จริงๆกดดันมาตั้งแต่วันแรกที่ทำแล้วครับ <laughs> ไม่มีวันไหนไม่กดดันเลย แต่ว่าก็ทำงานกันอย่างตั้งใจแล้วก็เต็มที่สุดๆ ทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงาน มันก็เลยทำให้เราอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เรามีจุดประสงค์เดียวกัน คืออยากให้งานออกมาดีที่สุดมากๆ ก็เลยรู้สึกว่ายังไงหายมันก็จะหายเหนื่อยในสักวันเวลาถ้าผลงานออกไป on air อะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้เรียกว่าแบบว่าซีรีส์ของพี่ก็จะติดกันเหมือนกันเนาะ
<laughs> ติดๆกันเหมือนกัน
ยังไงบ้าง
<laughs> มันคงเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ ก็เรียกว่า <laughs> โหดอยู่เหมือนกัน
เรียกว่า hot หรือเปล่าคะเรียกว่าฮอต
เรียกว่า hot ไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับเป็นช่วงที่แบบว่างานมันดันๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็พยายามแบ่ง timing ให้มันถูกต้องที่สุด แล้วก็ให้เวลากับทุกเรื่องอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เรากำลังทำอยู่ ซึ่งตอนนี้อีกเรื่องนึงก็กำลังจะปิดกล้องแล้วก็น่าจะเป็น timing ที่ดีในการที่จะทำเรื่องอื่นๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ กับไบร์ทเนาะเป็นการที่แบบเจอกันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผม ก็ดีครับผมหมายถึงว่า ตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้วแหละคือตัวเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะนี่เป็นครั้งไม่ใช่สิเราเจอกันครั้งแรกคือตอนไป cast
อืม
แล้วจากนั้นเราก็มาเจอกันอีกทีตอนเวิร์กช็อปแล้วทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าตอนเวิร์กช็อปอ่ะ
ชอบ
ไบร์ทถึงแม้ว่าโอเค ถ้าพูดถึงผลงานการแสดงอ่ะอาจจะไม่ได้มากเท่าผมเนาะแต่ว่าพอเราเริ่มเวิร์กช็อปอ่ะเราสัมผัสได้ถึง เขามีความตั้งใจมากแล้วเขาเปิดมากๆเวลาเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามี ซีนที่ต้องเล่นด้วยกันคือไบร์ทเขาเป็นคนที่เราเล่นด้วยเรารู้สึกสบายใจเพราะว่าเขาจะไม่มีแบบเขาจะไม่มีเขาไม่กักเลยเอาง่ายๆครับผมเวลาเราเล่นรู้สึกเราไปด้วยกันได้ดีครับ
ทางฝั่งไบร์ทค่ะ
ไหว้ทำไม <laughs>
ครับผมก็ สำหรับตัวไบร์ทก็อย่างที่บอกว่านนท์แบบเราเจอกันครั้งแรกตอนที่ไป cast แล้วหลังจากนั้นก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีการไปถ่ายpilot ตอนแรก นนท์เป็นคนที่ทำการบ้านในเรื่องต่างๆได้หนักมากทั้งแบบตอนที่ เวิร์กช็อปหรือว่าเรื่องของการแสดงแล้วนนท์ก็ไม่เคยทำให้เราแบบว่ารู้สึกกังวลในการที่จะแสดงกับเขาเลยคือแบบว่าเขาทำให้เราสบายใจในทุกๆครั้งที่แบบว่าเราจะเข้าซีนด้วยหรือว่า
เนิร์ดเนิร์ด
บางซีนแบบยังไม่ได้เข้าด้วยกันเขาก็แบบมีการมาคุยกับเราก่อนว่าแบบอ่านหรือยังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยชอบซีนนี้แบบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็คือแบบเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วก็สบายใจบวกกับแบบพี่ๆทีมงานทุกๆคนเนี่ยอยู่เวลาอยู่ในกองแล้วมันแบบสนุกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันเหมือนแบบพี่น้องเพื่อนทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยครับบรรยากาศในกองก็เลยสนุกเราก็เลยแบบ
อืม
happy มากๆอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เป็นแบบย้อนยุคด้วยเนาะมันจะมีความยากอะไรตรงไหนยังไงบ้างคะ
อืม
ครับผมในส่วนของตัวไบร์ทก็จะเป็นความยากก็จะเป็นเรื่องของ
ภาษา
ภาษาเลยอย่างแรกแล้วก็ความ ทั้งภาษาทั้งเรื่องของการกระทำต่างๆเพราะว่ามัน ค่อนข้างแบบไม่เหมือนในยุคนี้เลยอะไรประมาณเนี้ยครับอาจจะแบบไม่ต่างกันเยอะแต่ก็ต่างกันประมาณนึงแล้วก็เรื่องของ
อืม
part ดราม่าต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องทำการบ้านหนักประมาณนึง
พี่ติเคมีเคใจคู่นี้ยังไงคะเนี่ย
ใช่ก็จริงๆ ตามบทมันก็แบบมีความแบบว่าโรแมนติกเรื่องราวมันโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยนะครับยังไงเรื่องทั้ง part จริงๆอ่ะมัน part โรแมนติกแทบจะไม่เป็นห่วงเลยเพราะว่าด้วยความที่ทั้งคู่แบบว่าเวิร์กช็อปกันมาหนักมากแล้วก็คิดว่าทุกคนคงได้เห็นในตัว teaser ไปแล้ว และ part ดราม่าเองหรือแม้แต่ตัวนักแสดงท่านอื่นที่เราจะเข้ามาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คัดสรรสุดๆแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ ทุกคนเพราะว่าทุกคนแบบมืออาชีพมากๆเวลาเราไปออกกองเงี้ยเรารู้สึก happy ที่เราได้กำกับนักแสดงเหล่านี้มากๆแล้วก็คิดว่านักแสดงเหล่านี้ก็ปล่อยมาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ happy ในทุกๆ part ที่เราทำไม่ว่าจะโรแมนติกดราม่าหรืออะไรต่างๆทำได้หมดเลย
อ่ะแต่ละคนแล้วกันนะคะ ให้แบบว่าฝากตัวละครของตัวเองแล้วกันค่ะ ฝากตัวละครของตัวเองในเรื่องแต่ละคนเลย
อย่างแรกนะครับ ผมขอแก้อย่างหนึ่งภรรยาสุดที่รักของมิสเตอร์โรเบิร์ตชื่อเอื้องพึ่งนะครับอ๋อ
แก้แล้ว <laughs>
ก็ขอฝากตัวละครมิสเตอร์โรเบิร์ตนะครับก็ฝากตัวละครมิสเตอร์โรเบิร์ตด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนที่บอกไปก็มีความโหดเหี้ยม แต่จริง ๆเขาก็มี หัวใจเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเขาอาจจะแบบทำผิดวิธีไม่ได้ถูกต้องอยู่เสมอแต่
ค่ะ
ลึกๆแล้ว
พี่ติกับทีล่าจะ spoil แล้วค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
โหดเหี้ยมนี่งานถนัดโหดเหี้ยมนี่งานถนัดของอาติล่าปะเนี่ย
ยัง อะไรนะครับ
งานถนัดเลยใช่ป่ะเรื่องเนี้ย
ก็เห็นพี่ๆบอกว่าผมถนัดดี
<laughs>
ผมก็เลยกลัวว่ามันเป็น อะไรนะมัน
กลัวทุกคนจะเข้าใจผิดว่าทำได้เหรอ
ใช่ผมเข้าใจผิดแต่จริงๆมันคือการแสดงครับผม
<laughs> อ่า
แต่ละคน
ใช่แล้ว
<laughs>
ต่อเลยค่ะ
ก็อยากฝากนะคะ ตัวละครทุกตัวเลยอะจริงๆ เพราะหลีรู้สึกว่าตัวละครทุกตัวมีมิติในของตัวเอง จากนิยายมาสู่ซีรีส์เนี่ย คือในนิยายเขามีชีวิตจริงกันอยู่แล้ว แล้วพอออกมาเป็นซีรีส์เนี่ย มันจะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการแบบให้เราลุ้นรู้สึกว่าเราอยากติดตาม ก็ฝากด้วยนะคะ เพราะทุกคนทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็กันว่าเชื่อว่าจริง ๆ แบบ ทุกคนอะบทบาทมันมาช่วยเติมเต็มทำให้เรื่องนี้มันออกมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จริงๆก็แบบวันนี้เห็น teaser แล้วก็ยังขนลุกกันเลยอะคือดูแล้วแบบขนลุกมากแล้วยิ่งได้ฟังแบบไบร์ทพูดก่อนตรงบนเวทีแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันแบบมันดีกว่าใน teaser มากแบบฟังจริงแล้วขนลุกมากรู้สึก
เรื่องใหญ่
เออหนูรู้สึกว่าเขาหลุดออกมาจาก teaser ที่เราดูเมื่อตอนกลางวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออวันนี้เรารู้สึกมันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจากแบบความตั้งใจของทุกคนอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยนะคะ
ทีนี้ทางไฟกับคุณนะคะสามารถที่จะแบบอยากให้แบบสวมบทเป็นตัวละครแล้วแบบฝากซีรีส์ได้ไหม
เอาแล้ว
เออ
ยากจัง
<laughs>
อ่านทดสอบ casting
คุณใหญ่คุณใหญ่จัดการเลยครับ
ใหญ่ เป็นกลอนนะต้องเป็นกลอน
โอ้ โห
โอ้ย
กลอนเลยนะคะ
ฝากเป็นกลอน
ก็
ฉันปาฉัน
ฉันก็ ขอ ก็ต้องเป็นฉันไง
เออ
ก็ ฉันขอฝาก ซีรีส์ของพวกเราด้วยชื่อเรื่องว่าหอมกลิ่นความรัก อยากให้พวกเราทุกๆคนเนี่ย ทุกๆคนที่เป็นคนผู้ชมเนี่ย มันยากจังเลย <laughs> ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับก็ทุกคนทำเต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น part ของนักแสดงหรือว่า part ของทุกๆคนที่ทำงานหรือว่าพี่ๆทีมงานทุกคนไม่ว่าเรื่องของการทำ ทุกๆอย่างทำเพลงด้วยต่างๆด้วยอย่างที่พี่หยวนเล่าไปนะครับก็ทุกคนเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ได้ติดตามชมในปีนี้ครับผมก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับ
ครับ ฝากตัวละครทุกตัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมได้เจอหมูโฮปเร็วๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอเลยครับ
อีกหนึ่งตัวละครเหรอ
ใช่
ตัวละครลับ
นะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ